สวัสดีครับ วันนี้ Stock Scan นะครับ เราจะสแกนหุ้นที่ สามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะ Sideway Up ขึ้นไปนะครับ จากที่ท่านเห็นนะครับ เราก็ เข้าไปดูการตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ ตั้งค่าก็คือใช้ตลาดเซ็ตกับตลาด เอ็ม เอ ไอ แล้วก็ราคาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็วันจังหวะของการขึ้นนะครับ แล้วก็มี RSI ขึ้นก็คือ ห้าสิบ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ ก็มี Volume มี Value นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด Run Screen ขึ้นไป นั่นก็จะได้เห็นนะครับว่าจังหวะของมันนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราก็เราจะเลือกตัวที่ มี Volume มากที่สุดนะครับ ก็เข้ามาที่ช่องของ Volume นะครับ แล้วก็มาติ๊ก หมายว่ากดลงไปครับ ก็เลื่อนกดตรง Volume นะครับ ว่าดูตรงไหน Volume เยอะสุดนะครับ ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจที่จะ ลองดูนะครับ กดเข้าไปที่ IRPC นะครับ แล้วก็ใส่ Indicator นะที่เราเซตเอาไว้นะครับ เราโหลด Indicator เข้ามานะครับ Indicator ที่เรา เลือกนะครับ แล้วดูง่ายๆนะครับ ดูเพื่อมันเป็นจังหวะ Sideway up แล้วเป็นจังหวะทำกำไรนะครับ ก็จะมี linear regression ก็คือบอกจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของการเคลื่อนตัวของราคานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขา จะมีโอกาสที่จะทำ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็คือ แท่งเทียนนะครับ คือไส้เทียนที่มีแท่งที่มี แท่งเทียนที่มีไส้เทียน ยาวอยู่ด้านล่างก็หมายว่าในวันถัดไปก็จะมีโอกาสที่จะเปิดกระโดดสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ตอนนี้ก็คือว่า ราคาในวันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือ เขาสูงที่สุดก็คือ สามจุดหนึ่งสอง ก็คือจุดแนวรับนะครับ แล้วจังหวะถัดไปก็อาจจะไปที่จุดด้านบนสุดก็คือเส้นสองร้อยวันนะครับ ก็คือ สามจุดสอง นะครับ ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป อันนี้อันนี้ถ้านักทุนต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ก็จะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดี ท่านก็รอดูในวันพรุ่งนี้ราคาจะเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ หรือราคาอาจจะตอนเทรด หรือเราดู ช่วงจังหวะของ time frame สี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ ว่าเขาเป็นยังไง แล้วเขาจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้หรือเปล่า ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะ สี่ ชั่วโมงก็คือ มีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไปได้อีก แล้วก็จะไปที่ สามจุดสองสองสาม นะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้แล้วก็ แน่นอนว่า จังหวะถัดไปก็จะทำกำไรขึ้นมาที่ สามจุดสองสาม นะครับ ก็เคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนนะครับ จากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือเส้น Signal อยู่เหนือเส้น Zero นะครับ RSI อยู่เพียง ห้าสิบห้า นะครับ ถือว่าสวยงามมากกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ วอลุ่มเข้ามานะครับ ดูแค่สาม indicator ตัวนี้ก็ถือว่า ที่สุดแล้ว หมายความว่าจังหวะมันจะขึ้นไปต่อไป เพราะฉะนั้น เราก็มาดูที่ตรงราคาปัจจุบันน่าเข้าหรือเปล่า ถ้าเกิดเข้าตรง สามจุดหนึ่งสอง แล้ว จังหวะที่จะทำกำไรขึ้นไปถึง สามจุดสอง มีโอกาสหรือเปล่า ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าในการรับชมท่านต้อง ใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็นะครับ เราต้องดูราคาของเซตด้วยนะครับ ว่าเซตวันนี้นะครับถ้าย่อตัวลงมา ราคาต่างๆของราคาหุ้นก็จะย่อตัวลงไปตามนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าวอลุ่มไม่เข้า ถ้าวอลุ่มไม่เข้าก็ไม่มีพลังที่จะขับเคลื่อนราคาขึ้นไปนะครับ ก็เลยให้ท่านทราบตาม ตามทฤษฎีต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็น time frame สี่ชั่วโมงก็คือ ก็คือประมาณสี่โมงเย็นมันก็จะราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าจังหวะของเขานั้น sideway up นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ แต่ทีนี้เราจะมาดูตัวที่สองนะครับจอย UREKA นะครับ UREKA นี้ อ่านี้เราดู time frame สี่ชั่วโมงก่อนแล้วกันนะครับ สี่ชั่วโมงก็คือ จังหวะของ สี่ ชั่วโมงนี้เขาก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคาก็ จะไม่ขึ้นไม่ลงอะไร แต่ว่าถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นยังมี volume เข้าแล้วก็ RSI ก็อยู่ที่ หกสิบหก นะครับ หกสิบหก นี่ก็คือจะสามารถสวิงกลับขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ ได้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็อยู่เหนือ Zero นะครับ ก็แสดงว่าราคาจะต้อง sideway ออกด้านข้าง แล้วก็พุ่งไปชนเส้นสองร้อยวัน คือเขาต้องสะสมพลังให้มากพอที่จะพุ่งเกินเส้นสองร้อยวัน คือเกิน หนึ่งจุดสามสาม ขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยระยะเวลานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านท่านเข้าเทรดในตอนนี้ ที่ราคา หนึ่งจุดสองหก นะครับ ราคา ปิดอยู่ตอนนี้ หนึ่งจุดสองหก ก็ต้องกัดฟันทนถือให้ราคาเขา sideway ขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ นะครับ โดยตามจังหวะนะครับ ไปดูที่ time frame day ก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นจังหวะ กำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ แล้วก็ราคาต่างๆก็ กำลังเป็น sideway up นะครับ แต่ว่า volume นั้นก็ volume วันนี้ก็คือชะลอตัวเพราะว่า SET SET นั้นติดลบนะครับ ถ้าเราจะ ว่ากันตรงๆก็คือเซ็ตย่อตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยยังพุ่งขึ้นไปไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ติดติด condition ที่ มีราคาตามเซ็ตนะครับ มี volume บางเบาเข้ามา เพราะฉะนั้นราคาก็เลยยังคงไม่พุ่ง แต่ว่าถ้าเกิด ดูทั่วไปก็จะเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า ลักษณะของ แท่งเทียนเขาเป็น doji นะครับ doji ที่บ่งบอกว่าไอ้กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นดีหรือจะลงดีนะครับ ถ้าเป็น doji แบบนี้คือเขาพุ่งขึ้นไปก็ได้ เขาลงมาก็ได้ครับ แต่ว่าก่อนวันก่อนหน้านั้นก็คือเป็น doji ที่บ่งบอกว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คืออยู่ที่ volume วันนี้นั่นเองก็คือ volume ของ SET นะครับ SET วันนี้ลบไปนิดหน่อยนะครับลบไป ศูนย์กว่าๆนะครับ ศูนย์จุดสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าต้องไปดูเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่า ถ้าราคาของเซ็ตยังคงขึ้น volume มันก็ต้องเข้านะครับ อันนี้ volume ต่างประเทศมีนะครับ แต่ว่า volume ชาวไทยนั้นขายออกนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดเซ็ตย่อตัว เราก็ต้องระบายหุ้นที่มีอยู่นะครับ จังหวะของเซ็ตคือถ้า ถ้า SET ถ้า SET ขึ้นนะครับ ถ้าเซ็ตขึ้นเราก็ ถือยาวนะครับ ถือยาวก็ sideway ขึ้นไปทำกำไรแต่ถ้าเซ็ตลงมานะครับ ย่อลงมาเราก็ต้องขายทิ้งนะครับ เพื่อ rebalance พอร์ตของเราเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวที่สองเรียบร้อยไปนะครับ ทีนี้ตัวที่ สาม คือ JCK นะครับ ตัวนี้ก็มี volume เป็นอันดับสามนะครับ ในจังหวะของภาคเช้าครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นก็ ค่อยๆ sideway ออกทางด้านข้างเพราะหลังจากที่ราคานั้นพุ่งขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็น่าเป็นหุ้นเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่ามีโอกาสที่จะดีดขึ้นไป เพราะว่าถ้าเกิดดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของ ราคาหุ้นนั้นมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็หมายความว่าในวันถัดไปก็อาจจะเปิดแล้วราคาก็อาจจะพุ่งขึ้นไปแล้วทำกำไร ได้ถึง เส้นสองร้อยวันก็อาจจะเป็นได้นะครับ วันนี้ย่อตัวเพราะว่าราคาเซ็ตลงนะครับ ปกติแล้ว ต้องมี volume เข้านะครับ ราคาถึงจะพุ่งขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือ RSI อยู่ overbought เมื่อ overbought ราคาก็ต้องย่อลงมานะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงเหนือเส้น Signal แล้วก็เหนือเส้น Zero ก็หมายว่ายังมีโอกาสที่จะ turn around หรือ rebound ราคากลับขึ้นไป แต่ตัวที่กั้นรุนแรงก็คือเส้นสองร้อยวัน เพราะฉะนั้นราคาจะพ้น ศูนย์จุด สี่สาม ได้หรือเปล่า เราต้องลุ้นกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่าน ทนถืออีกหน่อยนะครับ ตัวนี้มันก็เป็นทดเป็นหุ้นต้นเทรนคือเขากำลังจะเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็คือเขาพุ่งมาชนด้านบน แล้วก็ ย่อตัวแล้วก็พุ่งชนด้านบนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ เราลองดู time frame week จะเห็นว่า time frame week เขาก็ยังคงกำลังอยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคานี้ก็ อาจจะตอนนี้พุ่งพุ่งเลยราคาเส้นสองร้อยวันไปแล้ว ราคาก็จะทำกำไรสูงสุดณตอนนี้ก็คือไปที่ ศูนย์จุดสี่สาม นะครับ จากถ้าถ้าตอนนี้ราคาปิดก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ เพราะนั้นราคาก็จะพุ่งไปที่ ศูนย์จุดสี่สาม ถ้าเกิดท่าน ที่เป็น day trade มุ่งหวังในการทำกำไรแค่ไม่กี่จุดนะครับ แต่ก็เป็นเงินจำนวนเยอะนะครับ หมายว่าถ้าเกิดท่านลงลง ลงทุนเยอะก็ได้ตังตังกลับมาเยอะนะครับ ก็ยกตัวอย่างถ้าเกิดท่านอยากจะได้สัก วันละล้านนะครับ ไม่ใช่วันละล้านก็วันละแสน ท่านก็ต้องมีทุนซื้อ วันละสามล้านนะครับ ซื้อแล้วก็ขายแต่ว่าประเด็นก็คือมันมันทำไม่ได้เพราะว่า ราคาหุ้นมันมีข้อขีดจำกัดมีวอลลุ่มมีอะไรต่างๆนานาขีดจำกัดนะครับ ก็แต่ว่าถ้าเกิดเราวางวางเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนก็น่าจะมีโอกาสนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับก่อนที่ท่านจะลงทุนใดๆเพราะว่าเราสแกนมาให้ท่านเห็นถึงวอลลุ่มต่างๆนานาของราคาแล้วก็ ค่อยๆอธิบายท่านเข้าใจเพราะฉะนั้นท่านก็ถ้าท่านเข้าใจท่านก็จะสามารถทำกำไรได้จาก แนวโน้มประมาณนี้นะครับ หุ้นที่เรานำมาก็เหมือนกับหุ้นที่อาจ อาจจะทำกำไรได้มากหรือทำกำไรได้น้อยก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนนะครับจะพิจารณาแล้วก็ ลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ยังไงต้องใช้ การพิจารณาดีๆแล้วก็วางแผนดีๆนะครับก็ค่อยๆทำกันไปนะครับอย่าไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพราะการลงทุนนั้น มันเป็นเงินแล้วเป็นเป็นเหมือน จุดจุดเสี่ยงสำคัญนะครับคือถ้าเกิดเสี่ยงผิดพลาดก็อาจจะ เสียตังค์นะครับแต่ถ้าเกิด เสี่ยงถูกต้องถ้าเราดูดีๆแล้วก็อ่านเกมดีๆแล้วก็วางแผนดีๆก็น่าจะได้กำไรกันทุกคนนะครับเราก็อยากให้ท่านได้กำไรกันเพราะฉะนั้นสู้ต่อไปนะครับแล้วก็ใช้ความอดทน ให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบดังนี้ยังไงก็ถ้าเกิดท่านชอบใจก็กดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วมาพบกับคลิปดีๆแบบนี้ในวันถัดๆไปสวัสดีครับ